สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวด่วนข่าวใหญ่จริงครับสำหรับแฟนฟุตบอลเชลซี กับข่าวใหญ่ที่กลายเป็นประเด็นที่สั่นสะเทือนเชลซีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อโรมัน อับราโมวิช มหาเศรษฐีชาวรัสเซีย เจ้าของทีมถูกรัฐบาลอังกฤษประกาศอายัดทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ภายในสหรัฐอาณาจักร จากผลกระทบเรื่องสงครามรัสเซียถล่มยูเครน และในเบื้องต้นครับ ประเด็นนี้มีผลกระทบโดยตรงกับเชลซีครับ ทำให้พวกเขาจะไม่สามารถขายสโมสรได้ นั่นรวมถึงการถูกงดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกม สินค้าที่ระลึก รวมไปถึงการเจรจาซื้อขายนักเตะ และการต่อสัญญาใหม่ รวมทั้งในส่วนของสปอนเซอร์ติดหน้าอกกับมูลค่า 40 ล้านปอนด์ในแบรนด์ที และข้อตกลงชุดแข่งขันมูลค่า 55 ล้านปอนด์กับแบรนด์ไนกี้ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ส่วนแฟนฟุตบอลสิงห์บลูที่ถือตั๋วปียังคงได้เข้าชมเกมได้ตามปกติ และทีมยังคงทำการแข่งขันฟุตบอลได้ตามปกติเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องบอกว่าอนาคตของสโมสรฟุตบอลเชลซีต่อจากช่วงเวลานี้เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด และวันนี้ครับผมได้เข้าไปรวบรวมคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเชลซีที่พูดถึงสโมสรอันเป็นที่รักของพวกเขาครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จากคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเชลซี ส่งถึงแฟนฟุตบอลเชลซีทั่วโลก เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ไม่มีสิ่งรบกวน จงมุ่งมั่นอยู่กับบลู เราคือเชลซี และไม่มีอะไรจะมาทำลายเราได้ เข้มแข็งเราจะไปด้วยกัน นี่คือสโมสรที่ฉันรักมาเกือบ2 ทศวรรษ และฉันไม่ได้อยู่ใกล้ลอนดอนเลย เจ้าของผู้บริหารผู้เล่น และเจ้าหน้าที่ได้สร้างสิ่งที่ทีมนี้กลายเป็นความภาคภูมิใจของลอนดอน ผู้ชนะแห่งยุโรป สู้สู้บลูบอยแห่งลอนดอน ไปเลย ต่อสู้กับอัตราต่อรองชั่วคราวนี้ เราทุกคนอยู่เบื้องหลังเชลซี เราจะยืนเคียงข้างทุกเมื่อ มาโฟกัสกันทุกเกมทุกนัดกันเถอะ ไปไป สีน้ำเงินเป็นของเรา ไม่ว่าฝนจะตกหรืออากาศดี เห็นเราเล่น ยังคงเป็นบลูตลอดไป ไม่ท้อถอย เชลซีสตรอง ชนะนัดที่เหลือ บินไปให้ถึงจุดสูงสุด เอาชนะความยากลำบาก การต่อสู้ เดอะบลู อย่ายอมแพ้ลูกชายของฉัน เราจะสนับสนุนเสมอ และขอพระเจ้าอวยพรทุกคนตลอดไป บลู ฉันแค่หวังว่าผู้เล่นจะมีกำลังใจในการมุ่งหน้าสู่เกม เราจะต้องทำมัน พวกเขาสามารถพรากเชลซีไปจากเราได้ แต่พวกเขาไม่สามารถเอาความรักที่เรามีให้เชลซีไปจากเราได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับเราในฐานะสโมสรฟุตบอลอย่างเชลซี ก้าวต่อไป พวกเรารักฟุตบอลและรักทีมนี้สุดหัวใจ ก้าวต่อไป The Blue สำหรับความรักที่ฉันมีต่อสโมสรฟุตบอลเชลซี ฉันจะสวมเสื้อและออกไปดูการเล่นของทีม แม้ว่าเราจะผ่านอะไรมามากมาย โชคดีบลูสนับสนุนทีมของฉันเสมอ ขอให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน พวกเราจะอยู่เบื้องหลังทีมนี้เสมอ ให้ธงสีน้ำเงินโบยบินสูงขึ้นไป เรายืนหยัดต่อสู้กับทุกอุปสรรค ขอให้เราโชคดี ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราก็จะสนับสนุนสโมสรนี้ เราจะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด รักษาจิตวิญญาณ สู้ต่อไป เราจะเติบโตท่ามกลางความโกลาหล ขอให้พวกคุณเจอแต่สิ่งดีๆ คือการชนะตลอดทั้งเส้นทาง สโมสรฟุตบอลทั้งหมดควรยืนหยัดเคียงข้างเชลซี ได้โปรดอธิษฐานเพื่อเชลซี ฉันรักสโมสรของฉัน สู้ๆเชลซี ฉันรู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่โปรดทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณมีและคุณสามารถทำได้ เชลซี ถึงฉันตาย ฉันจะสนับสนุนเชลซีไม่ว่าทีมของเราจะตกชั้น ถึงเวลาที่จะแสดงให้พวกเขาเห็นเชลซี สู้ๆ พวกเราคือความภาคภูมิใจของลอนดอน เราจะเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้อย่างแน่นอน ฉันเครียดมาก สโมสรที่รักของฉัน ยังคงเป็นสโมสรที่รักของฉัน แสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราไม่ใช่แค่สโมสร แต่เราเป็นครอบครัว เชลซีของฉันกำลังถูกทำลาย ช่างน่าละอาย มันยากที่จะทนไหว เพื่อนเอ๋ย เราทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับผู้เล่น สตาฟ และแฟนบอลของเชลซีทั่วโลก แต่เราจะยืนหยัดร่วมกันเพื่อชัยชนะ และทำให้ผู้เกลียดชังเราได้รับรู้ เรายังคงวิ่งต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มาแสดงให้พวกเขาเห็น ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร เพื่อพยายามหยุดเรา เราจะกลับมาแข็งแกร่ง และดีกว่าเดิมเสมอ เป็นช่วงที่เราควรสู้ไปด้วยกัน มาเชียร์กัน อย่ายอมแพ้ เราจะคว้าถ้วยรางวัลปีนี้ไปด้วยกัน พวกเราคือเชลซี รักษาจิตวิญญาณสีน้ำเงิน โชคดี บลู ตลอดชีวิต แม้ว่าเราจะเผชิญกับการตกชั้น เราอยู่ด้วยกันและแข็งแกร่งตลอดไป ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร หัวใจของฉันเจ็บปวดหลังจากข่าวร้ายของสโมสรที่รักของฉัน มาเลยเชลซี มาชนะสิ่งนี้กันเถอะ สนับสนุนทีมของฉันตลอดไป เราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เราคือครอบครัวสีน้ำเงิน คือหัวใจของทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราคือแชมป์และถ้วยรางวัลอีกมากมายที่จะตามมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะสนับสนุนสโมสรประวัติศาสตร์แห่งนี้เสมอ ผ่านแดดและฝน น้ำเงินตลอดกาล เชลซี แข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิด ช่วงเวลาที่ยากลำบาก มาให้กำลังใจผู้เล่นของเรากัน รักเชลซี ไม่มีสโมสรอื่น เชลซีตลอดกาล เราอยู่ด้วยกัน อย่ายอมแพ้ ช่างเป็นโลกที่โหดร้าย เราชนะมันทั้งหมด สีน้ำเงินคือสีของฟุตบอล คือเกม ทำดีที่สุดแล้ว พวกเราจะอยู่ข้างๆ พวกคุณเสมอ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีคนขโมยตราของฉันไป แต่ฉันยังคงเป็นสีน้ำเงิน ดีที่สุด บลู แฟนลิเวอร์พูล ข่าวนี้เศร้า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะสโมสรฟุตบอลเชลซี จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ หากไม่มีเชลซี ลีกจะไม่น่าสนใจ ขอให้แฟนเชลซีและสโมสรทุกคนโชคดี สู้ๆเชลซี เราแข็งแกร่งกว่านี้ ฉันรู้ว่าจะผ่านมันไปได้ ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินเสมอ เป็นกำลังใจให้นะครับ เชลซี